มาเล็มเกี่ยวข้าว เล็มข้าว จ้างเขาเจ้าเกี่ยวนี่ล่ะ ข้าวบ่งามปานใดดอก ยังเหลือมาลองต้องแลง ลองต้องแลงฝนปลายหญ้า เดี๋ยวมาเล็มออก เดี๋ยวพอสองซ้อนมาบ่ มีน้ำพร้อมเลย หญ้าก็เลยเป็นลูกงาม แต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิสางหญ้าออกอยู่ดอก สางเคลียร์หญ้าออกอยู่ เคลียร์หญ้า โอ้ เป็นป่าหญ้า เฮ็ดบ่หลายดอก แต่ว่ามันก็ได้จ้างเขาเจ้าคือเก่า เกี่ยวผู้เดียวบ่ไหว เฮ็ดงานหลายอย่าง ไปถางหญ้าก็พร้อมกันนี่ฮะ ถางหญ้าถางหญ้า ทุกปีน้ำบกเลยเด้อ เอานี่น้ำหกไปตรง น้ำหกไปตรง เอางามแท้ เกี่ยวห่วงเอาห่วงก่อห่วงเขาออก เขาก็สิสางหญ้าออก เดี๋ยวมันเป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละ หกหลาย หญ้าเคียนน่ะหกหลายพุ่น นี่เขาเล็มหม่องนี้ออกจักหน่อย ปรับเตรียมดินบ่ได้ มันเลยหญ้าหลาย หม่องหั้นแต่มันโนนเด่น หม่องมันเกิดหญ้านี่มันโนน เขาเจ้าเกี่ยว เกี่ยวแล้วมาล่ะ คราวเดียวแล้ว บัดนี้เจ้าของก็สิมาเล็มหม่องหญ้านี่ออกนี่ เล็มหญ้าแล้วก็สิสางหญ้าจักหน่อย เล็มแล้วก็สิสาง สางป่าจักเบิดค่อยสิเข้าบ้าน เนี่ย สางนำคิ้วนำข้างออกให้มันแห้งไว้ เกี่ยวข้าวแล้วกัน เล็มข้าวมันแล้วกัน ขอบคุณที่ชมคลิป